การใส่แหวน stack ให้สวยไม่ใช่แค่ใส่ซ้อนกันในหลายวงเฉยๆนะคะ มันคือศิลปะเล็กๆ บนนิ้วมือ และนี่คือเทคนิคและไอเดียที่ช่วยให้การใส่แหวน stack ดูสวยและแพงแบบมีสไตล์ หนึ่ง เล่นระดับความหนา ใช้แหวนวงบาง วงกลาง วงหนาซ้อนกัน เช่น วงกลางเป็นแหวนหลัก solitaire ประกบด้วยแหวนวงบางเพชรแถวสองข้าง เพิ่มให้มีมิติดูไม่เรียบจนเกินไป สอง เน้นวงกลาง ใส่วงกลางให้เด่นที่สุด เลือกเม็ดวงกลางแล้วเสริมด้วยแหวนบางๆด้านข้าง เพื่อให้ดูเหมือนกรอบของงานศิลปะ สาม ใช้แหวนที่โค้งรับกัน ถ้าเป็นแหวนแต่งงานหรือแหวนหมั้น ลองใช้แหวนโค้งที่ออกแบบมาสำหรับแหวนหลักโดยเฉพาะ สี่ คุมโทนสีโลหะ ถ้าอยากให้ดูเรียบร้อยต้องเป็นโทนสีเดียวกัน ห้า วงมี texture ลายพิเศษแทรกบ้าง จะได้ไม่ดูเรียบจนเกินไป เช่นแหวน twist baguette หก ไม่ใส่เกินสามวงนะคะ และที่สำคัญจะต้องไม่มีช่องว่างระหว่างวงค่ะ ถ้าใครอยากใส่แหวน stack หลายๆวง มี ref ในใจแล้วส่งมาได้เลยนะคะ รับขึ้นตัวเรือน